เอาเลยนะครับ เรามาฟังคอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลชาวตูนิเซียกับคอมเมนต์ชาวต่างชาติกันครับ หลังจากวอลเลย์บอลหญิงไทยออกสตาร์ทอย่างดีเลย ในศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก U ยี่สิบเอ็ด นะครับ เรานั้นเอาชนะตูนิเซียไปได้ สามต่อศูนย์ เซตทำให้ชาวต่างชาติกับคอมเมนต์ชาวตูนิเซียนะมีการพูดถึงมากมายกันเลยทีเดียว จบควันหลงไปหมาดเลยนะครับสำหรับวอลเลย์บอล U ยี่สิบเอ็ด ชิงแชมป์โลกที่ประเทศอินโดนีเซีย ซึ่งวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเรานั้นออกสตาร์ทได้อย่างสวยหรูเลยนะครับในวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกเป็นฟอร์มยอดเยี่ยมกันเลยทีเดียว หลังเรานั้นโชว์ฟอร์มได้อย่างประทับใจ เอาชนะทีมชาติตูนิเซียไปแบบขาดลอยเลย สามต่อศูนย์ เซตโดยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ ยี่สิบห้าต่อสิบห้า และเซตสุดท้ายครับ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม โดยสลับในแมตช์นี้นะครับวอลเลย์บอลหญิงไทยเรา U ยี่สิบเอ็ด น้องๆเขาทำผลงานได้ค่อนข้างดีทำผลงานได้อย่างชัดเจนเลยนะครับยิ่งศักยภาพของแนวรุกของวอลเลย์บอลหญิงไทยเราชุดนี้เหนือกว่าชัดเจนนะครับเหนือกว่าตูนิเซียชัดเจนเลย ยิ่งมีน้องวลิศลาแล้วก็น้องแคบหมู สุภาวดีที่ทำคะแนนแนวรุกได้อย่างชัดเจนเลย โดยทำคะแนนเท่ากันเลยนะครับ โดย สิบสี่ คะแนน แล้วในตำแหน่งอื่นๆก็ช่วยกันดีเลยนะครับ มีบทบาทอย่างชัดเจนเลย ช่วยทีมชาติไทยเป็นฝ่ายเอาชนะตูนิเซียไปได้ครับ แม้ว่าตลอดทั้ง สาม เซตตูนิเซียเนี่ยจะพยายามไล่คะแนนเรา แม้ว่าอาจจะมีสูสีอาจจะนำวอลเลย์บอลหญิงไทยเรานะครับ แต่ในท้ายที่สุดแล้วสาวไทยเนี่ยก็โชว์ความนิ่งโชว์ความมีประสบการณ์มากกว่าตูนิเซีย แล้ววอลเลย์บอลหญิงไทยก็ปิดเกมไปอย่างสมบูรณ์แบบเลยครับ เอาชนะตูนิเซียไปได้ สามต่อศูนย์ เซต เป็นการประเดิมนัดแรกได้อย่างสวยงามเลย แล้วในโปรแกรมต่อไปของวอลเลย์บอลหญิงไทยเรา เรานั้นแข่งวันนี้นะครับ เจอกับทีมชาติญี่ปุ่นที่เอาชนะชิลีไป สามต่อหนึ่ง เซต เอาเลยนะครับทุกท่านเราไปฟังคอมเมนต์หลังเกมตูนิเซียกับคอมเมนต์ชาวต่างชาติกันได้เลยครับ เรามาเริ่มต้นคอมเมนต์ของชาวตูนิเซียก่อนเลยนะครับ คอมเมนต์ของคนท่านแรกเลยครับ แม้ว่าวอลเลย์บอลหญิงตูนิเซียจะทำงานหนักทั้งสโมสรและทีมชาติ พวกเราเน่ะต้องมีการพัฒนาให้อย่างมั่นคงจำเป็นต้องมีผู้เชี่ยวชาญในการฝึกสอนในต่างประเทศมาก พวกเราเน่ะจะต้องมีการพัฒนาให้มากขึ้น คอมเมนต์คนต่อมาครับ นี่เป็นการแข่งขันในแมตช์แรกของตูนิเซีย บอกไว้ก่อนเลยนะ ว่าเราน่ะน่าเป็นผู้ชนะมากกว่าในแมตช์นี้ แต่หลังจากนี้พวกเราน่ะจะเป็นฝ่ายเอาชนะหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ คอมเมนต์คนต่อมาครับ ช่างน่าอายจริง ทีมชาติของผมนะทำอะไรก็ไม่รู้ พวกเราน่ะควรสนับสนุนวอลเลย์บอลทีมชาติตูนิเซียอย่างจริงจัง คอมเมนต์คนต่อมาครับ มีการกล่าวโทษตำหนิตูนิเซียมากมาย แต่สิ่งที่สำคัญคือขอบเขตในการคัดเลือกนักกีฬาของเรานะช่างอ่อนแอเหลือเกิน ทีมชาติตูนิเซียของเรานะประกอบด้วยเยาวชน ถึงแม้ว่าจะเป็นเช่นนั้น แต่พวกเขานะก็ยังมีการเล่นน่าประทับใจในแมตช์นี้ แต่ปัญหาของเราในตอนนี้คือสภาพจิตใจและสภาพร่างกายของเรา เมื่อลองพิจารณาดูแล้วพวกเรานะขาดแมตช์ระดับโลก ซึ่งแตกต่างจากเยาวชนที่เข้าร่วมรายการระดับโลก ทีมชาติแต่ละทีมชาตินะเขามีผลงานดีกว่าพวกเราอีก คอมเมนต์คนต่อมาครับ ผลการแข่งขันในครั้งนี้อาจไม่ค่อยดีนัก แต่คราวที่แล้วพวกเราน่ะสามารถเอาชนะได้นะ ฉันอยากจะหัวเราะ คอมเมนต์คนต่อมาครับ ผมไม่เข้าใจการแข่งขันนี้เหลือเกิน คอมเมนต์คนต่อมาครับ ฉันบอกคุณแล้วว่าพวกเราน่ะคงเทียบกับไทยไม่ได้หรอก ตูนิเซียน่ะเทียบกับไทยไม่ได้ คอมเมนต์คนต่อมาครับ อันนี้เป็นทีมเดียวหรือเปล่าเนี่ยจากทีมที่แล้วทำไมผลลัพธ์ช่างเหมือนกันเหลือเกิน คอมเมนต์คนต่อมาครับ ผมไม่คิดว่าตัวเองน่ะจะดูถูกทีมของตัวเอง เพราะว่าพวกเราน่ะทำเต็มที่แล้ว พวกเราน่ะทำในสิ่งที่ทำ แต่กลับกันเลยนะ พวกเราน่ะแทบไม่เลือกนักกีฬาให้ดีที่สุด แล้วว่านักกีฬาของเราน่ะปฏิเสธทีมชาติ ซึ่งไม่สามารถปฏิเสธได้ แม้ว่านักกีฬาบางคนอาจไม่ค่อยช่วยอะไรก็ตาม คอมเมนต์คนต่อมาครับ ไทยแลนด์น่ะเขาน่ะเป็นทีมระดับโลกเขาน่ะมีความกล้าหาญมากกว่าเรา คอมเมนต์คนต่อมาครับ วอลเลย์บอลหญิงของตูนิเซียผลงานก็ไม่ใช่เลวร้ายถึงขนาดนั้น พวกเราน่ะมีการแข่งขันที่ดี คอมเมนต์คนต่อมาครับ ช่างโชคร้ายจัง อนาคตต้องดีกว่านี้ ขอให้พระเจ้าคุ้มครอง คอมเมนต์ต่อไปครับ วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติชุดนี้ช่างเป็นความล้มเหลวเหลือเกิน คอมเมนต์คนต่อมาครับ จะล้มเหลวทุกเรื่องไม่ได้นะ คอมเมนต์ต่อมาครับ ฟอร์มการเล่นของวันนี้ช่างยอดเยี่ยมเหลือเกิน แม้ว่าในท้ายสุดพวกเราจะแพ้ให้กับทีมชาติไทย ทีมชาติไทยน่ะเป็นทีมที่ดี เขาน่ะมีโค้ชยอดเยี่ยมและขอให้ทีมชาติเราน่ะโชคดีนะ คอมเมนต์คนต่อมาครับ สิ่งที่สำคัญคือพวกคุณน่ะเป็นผู้แพ้ พวกคุณน่ะไม่สมควรเป็นผู้ชนะในการแข่งขันในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาครับ ตามเคย ขอให้พระเจ้านะคุ้มครองพวกเรา ระหว่างในแมตช์ต่อไปนะพวกเรานะต้องทำผลงานให้ดีกว่านี้ คอมเมนต์คนต่อมาครับ อรุณสวัสดิ์นะวอลเลย์บอลตูนิเซีย คอมเมนต์ต่อมาครับ ขอให้โชคดีนะ และขอให้พระเจ้าคุ้มครองตูนิเซีย คอมเมนต์ของคนต่อไปครับ ความประสงค์ของพระเจ้า และขอให้คุณนะประสบความสำเร็จในอนาคต คอมเมนต์ต่อมาครับ ขอให้โชคดีนะทีมชาติตูนิเซีย คุณนะทำผลงานได้ดีแล้ว คอมเมนต์คนต่อมาครับ ฉันนะกำลังลองสังเกตดู อันดับของเรานะลดลงอย่างน่ากังวล และเป็นอะไรที่น่าสับสนมากเลยนะ เกี่ยวกับกีฬาของทีม โปรดเข้าใจด้วยว่าความสำคัญของโครงสร้างพื้นฐานและการคัดเลือกบุคลากรนะมันมีความสำคัญและรอบคอบเช่นกัน ต่อมาครับก็เป็นคอมเมนต์ของชาวต่างชาติเลยครับ คอมเมนต์ของชาวต่างชาติส่วนใหญ่ก็เป็นคอมเมนต์ของชาวฟิลิปปินส์บ้าง คอมเมนต์ของชาวต่างชาติบ้างครับ คอมเมนต์คนแรกเลยครับ ดีมากทีมชาติไทย คุณน่ะเล่นอย่างมีความสุข ขอให้พระเจ้าน่ะรักคุณ และขอให้คุณน่ะโชคดีเช่นกัน คอมเมนต์คนต่อมาครับ พวกคุณน่ะทำได้แล้วประเทศไทย พวกคุณน่ะเป็นพี่ใหญ่ของอาเซียน คอมเมนต์ต่อมาครับ ประเทศไทยในตอนนี้พวกเขาน่ะอยู่ระดับโลกไปแล้ว คอมเมนต์ต่อไปครับ โปรแกรมของวอลเลย์บอลหญิงไทยนี้ช่างยอดเยี่ยมเกินครับ คนที่จะมาเล่นทีมชาติได้น่ะ คุณน่ะต้องมีการฝึกซ้อมที่หนัก ส่วนพวกเราน่ะแทบไม่ใกล้เคียงกับไทยเลย พวกเรานะเมื่อไหร่จะใกล้เคียงกับไทยเสียที คอมเมนต์คนต่อมาครับ แล้วนี่หรือเปล่าคือเหตุผลว่าทำไมผู้เล่นของเขากับผู้เล่นของเราน่ะช่างต่างกันเหลือเกิน ว่าผู้เล่นของเขาน่ะเป็นระดับโลกไปแล้ว คอมเมนต์คนต่อมาครับ ยู สิบเก้า มีวลิศลาด้วยเหรอเนี่ย ช่างสุดยอดเหลือเกิน คอมเมนต์คนต่อมาครับ ว้าวไม่น่าเชื่อเลยนะ ว่าวลิศลาน่ะยังอายุแค่ สิบเก้า ปีเอง แถมยังเล่นระดับโลกได้ คุณน่ะช่างสุดยอด แล้วนี่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายเลยนะครับ ว่าวลิศลาคุณน่ะทำได้ดีที่สุดแล้ว จบไปนะครับทุกท่านกับคอมเมนต์ชาวตูนิเซียกับคอมเมนต์ชาวต่างชาตินะครับ หลังจากที่คอมเมนต์ชาวต่างชาติรู้ว่าวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ยู ยี่สิบเอ็ด สามารถเอาชนะตูนิเซียไปได้ สามต่อศูนย์ เซต ซึ่งเป็นอะไรที่ขาดลอยกว่าคิดอีกนะครับ แล้วผลงานของทีมชาติไทยนี้ช่างดีเหลือเกินครับ เพราะว่าในเซตแรกเซตสองเซตสามนี้แม้ว่าจะสูสีกับตูนิเซียช่วงหนึ่ง แต่ในท้ายสุดแล้วก็เป็นวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเราสามารถเอาชนะทีมชาติตูนิเซียไปได้ สามต่อหนึ่ง เซต แล้วโดยโปรแกรมของทีมชาติไทยของเราใน ยู ยี่สิบเอ็ด ในนัดต่อไปคือวันนี้ครับ พวกเรานั้นก็จะเจอกับทีมชาติญี่ปุ่นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาตรง เรามาดูผลการแข่งขันในวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก ยู ยี่สิบเอ็ด ที่ประเทศอินโดนีเซียกันครับ โดยผลในวันที่ เจ็ด สิงหาคม โดยประเทศจีนนั้นสามารถเอาชนะโครเอเชียไปได้ สามต่อหนึ่ง เซต อาร์เจนตินาเอาชนะแคนาดาไปได้ สามต่อศูนย์ เซต อิตาลีเอาชนะสาธารณรัฐเช็กไปได้ สามต่อศูนย์ เซต เซอร์เบียเอาชนะเปอร์โตริโกไปได้ สามต่อศูนย์ เซต สหรัฐอเมริกาเอาชนะเกาหลีใต้ไปได้ สามต่อหนึ่ง เซต ตุรกีนั้นสามารถเอาชนะแอลจีเรียไปได้ สามต่อศูนย์ เซต เม็กซิโกแพ้โดมินิกันไป สามต่อหนึ่ง เซต อียิปต์แพ้โปแลนด์ไป สามต่อศูนย์ เซต บราซิลเอาชนะบัลแกเรียไปได้ สามต่อศูนย์ เซต อินโดนีเซียแพ้เวียดนามไป สามต่อศูนย์ เซต ตูนิเซียแพ้ไทยไป สามต่อศูนย์ เซต และคู่ปิดท้ายนะครับ ญี่ปุ่นเอาชนะชิลีไปได้ สามต่อหนึ่ง เซต ซึ่งวันนี้นะครับที่ญี่ปุ่นจะเจอกับทีมชาติไทย เอาละครับเพื่อนๆ ถ้าเกิดเพื่อนๆมีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับเพื่อนๆ แอนนั่นขอบคุณทุกท่านติดตามรับชม แล้วสามารถพบกันใหม่ได้ในคลิปต่อไปได้เลยนะครับทุกท่าน สวัสดีครับทุกคน